กินแบบไหนช่วยควบคุมความดันโลหิตสูง มาดูคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ นิ้งนะคะ เป็นนักกำหนดอาหารจาก ADDLIFE ค่ะ โรคความดันโลหิตสูงเป็นโรคที่พบได้ในประชากรอายุ 30-79 ปี ถึง 1.28 ล้านคนทั่วโลกค่ะ หลายท่านอาจสงสัยนะคะว่า แล้วควรรับประทานอาหารอย่างไรเพื่อควบคุมความดันโลหิตสูง วันนี้นิ้งจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ DASH Diet กันค่ะ DASH Diet ย่อมาจาก Dietary Approach to Stop Hypertension นะคะ หรืออาหารที่ช่วยควบคุมความดันโลหิตสูง ลดการรับประทานอาหารประเภทโซเดียม ไขมันทรานส์ ไขมันอิ่มตัวสูง และเพิ่มการรับประทานอาหารที่มีกากใย แคลเซียม แมกนีเซียม และโพแทสเซียมค่ะ จากการศึกษาพบว่า DASH Diet สามารถลดความดันโลหิตสูงได้ใน 2 สัปดาห์ค่ะ นอกจากช่วยควบคุมความดันโลหิตสูงแล้วนะคะ ยังสามารถลดระดับคอเลสเตอรอล ป้องกันความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ค่ะ เราสามารถรับประทานอาหารแบบ DASH Diet ได้ โดยใช้หลักการ 2 ต่อ 1 ต่อ 1 นะคะ 2 คือเน้นการรับประทานผักนะคะ ประมาณครึ่งจานค่ะ หรือเทียบเท่ากับ 2 ฝ่ามือต่อมื้อนะคะ 1 ส่วน หรือ 1/4 ของจาน จะเป็นอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะ ให้เลือกรับประทานอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนไม่ผ่านการขัดสี อย่างเช่นเป็นพวกข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวโอ๊ต ขนมปังโฮลเกรน ขนมปังโฮลวีต รวมถึงพวกที่เป็นเผือกมันก็จัดรวมอยู่ในกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตด้วยนะคะ โดยควรรับประทาน 2 ทัพพีไม่พูนต่อมื้อนะคะ และใน 1 วันควรรับประทาน 6 ทัพพีต่อวันค่ะ อีก 1 ส่วนหรือ 1/4 จานที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นอาหารประเภทโปรตีนค่ะ ให้เลือกรับประทานเป็นเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันและหนัง สัตว์ปีกและปลา ประมาณ 1 ฝ่ามือต่อมื้อนะคะ หรือเทียบเท่าเนื้อสัตว์ดิบ 80 กรัม หรือเนื้อสัตว์สุก 60 กรัมค่ะ รวมถึงถั่วเมล็ดแห้งต่างๆ ประมาณ 1 อุ้งมือต่อวันนะคะ อย่างเช่น เป็นพวกถั่วอัลมอนด์ ถั่วพิสตาชิโอ พายนัท พีแคน แฟลกซีด เมล็ดทานตะวันค่ะ โดยถั่วเมล็ดแห้งนะคะ ควรรับประทาน 4-5 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ นอกจากนี้ควรรับประทานผลไม้ครั้งละ 1 ส่วน เทียบเท่ากับ 1 กำปั้น หรือ 1 จานรองแก้วกาแฟค่ะ และใน 1 วันควรรับประทานผลไม้ 4-5 ส่วนต่อวันค่ะ การปรุงประกอบอาหารนะคะ 1. ควรจำกัดโซเดียมในอาหารไม่ให้เกิน 1,500 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ลดการใช้เกลือและเครื่องปรุงที่มีโซเดียมสูงนะคะ อย่างเช่น พวกซอสปรุงรสต่างๆ ผงปรุงรส ซุปก้อน รวมถึงซอสพริก ซอสมะเขือเทศ ผงฟู เบกกิ้งโซดา และผงชูรสค่ะ ลดการบริโภคอาหารที่มีโซเดียมสูง อย่างเช่น หมูตากแห้ง เนื้อแดดเดียว ปลาแดดเดียว ปลาเค็ม ปลาร้า ปลาเจ่า อาหารหมักดอง ผักผลไม้ดอง เนื้อสัตว์ปรุงรสหรือแปรรูปนะคะ อย่างเช่นพวกแฮมโบโลน่าไส้กรอก หมูหยอง หมูยอ หมูแผ่นกุนเชียง ไส้กรอกอีสานค่ะ 2. ควรจำกัดการรับประทานน้ำมัน เนย โดยจำกัดไม่ให้เกิน 2-3 ช้อนชาต่อวันนะคะ น้ำสลัดและมายองเนสไม่ควรเกิน 2-3 ช้อนโต๊ะต่อวันค่ะ อาจเลือกรับประทานอาหารประเภท ต้ม นึ่ง แทนการทอดและผัดนะคะ และควรหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มและขนมที่มีน้ำตาลสูงค่ะ นอกจากนี้ควรออกกำลังกายเป็นประจำ และควรรับประทานยาตามคำแนะนำของแพทย์นะคะ ไม่ควรหยุดรับประทานยาเองค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ